วันนี้ครับรีวิวกล้องวงจรปิดติดตั้งนอกบ้านในราคาที่แบบว่าอืมจ่ายไปเท่านี้จะดีจริงเหรอเซตเนี้ยเป็นราคาหนึ่งแถมหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับวันนี้เราอยู่กับกล้องวงจรปิดที่ต้องกลับหัวดูชื่อยี่ห้อ Home Mall ห้าจี ซึ่งในลิงก์เดียวกันไม่ว่าคุณจะสั่งซื้อผ่านแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับมันจะมีสินค้าอยู่สองแบบในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น ห้าจี นะครับตัวกล้องเนี่ยจะเป็นโคมสีดำๆอีกตัวหนึ่งเนี่ยราคาเท่ากันจะเป็นรุ่น สองจุดสี่จี ตัวกล้องจะเป็นโคมสีขาวส่วนนี้เนี่ยต้องเลือกดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเตอร์ในแต่ละบ้านเนี่ยก็มีเทคโนโลยีที่ไม่เท่ากันซึ่ง ห้าจี ตรงนี้ไม่ใช่ ห้าจี มือถือไม่ใช่เครือข่ายโทรศัพท์นะครับมันคือ ห้า กิกะเฮิรตซ์ที่ปล่อยมาจากเราเตอร์แต่ถ้าเกิดว่าคุณกังวลว่าเฮ้ยกลัวซื้อมาแล้วจะใช้ไม่ได้ให้ไปเลือกไอ้รุ่นโคมกล้องสีขาวตัวนั้นเนี่ย Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ใช้ได้ทุกบ้านแน่นอนนะครับแต่ข้อเสียก็คือเวลาเราดูย้อนหลังอาจจะต้องรอมันโหลดนิดนึงข้อดีของมันคือไปติดกล้องไกลๆได้เราเตอร์คุณอยู่ชั้นหนึ่งคุณไปติดกล้องประมาณสักชั้นสองไกลๆขอบด้านหลังบ้าน Wi-Fi มันไปถึงกันถามว่าทำไมต้องอธิบายเพราะกลัวคุณผู้ชมซื้อผิดก็เลยขอเสียเวลาคนดูเล่าให้ฟังนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของสเปคนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยจะมีความคมชัดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับสำหรับรุ่นกล้องโคมสีดำมันจะมีคำหนึ่งครับที่เขียนอยู่ในหน้าโปสเตอร์ที่บอกว่าซูมสี่เท่าตรงนี้เนี่ยผมอ่านปุ๊บก็เข้าใจไปเลยทันทีว่าน่าจะเกิดจากการซูมด้วยเลนส์หรือเปล่าภาพที่เห็นไกลๆจะต้องชัดมากขึ้นแต่พอเอามาใช้จริงไม่ใช่ครับซูมสี่เท่าในที่นี้คือการซูมดิจิตอลหรือว่าซูมที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยทุกแอปทุกกล้องทุกรุ่นมันก็มีเหมือนกันหมดซึ่งผมได้ลองเปรียบเทียบเป็นกล้องหลอดไฟอ่ะที่ผมเคยรีวิวไว้หลายเดือนก่อนนะก็ลองไปลองซูมดูว่ามันซูมเหมือนกันหรือเปล่าไอ้ตัวนั้นก็ซูมสี่เท่าแล้วก็ภาพแตกเหมือนกันไอ้ตัวนี้ก็ซูมสี่เท่าแล้วก็ภาพแตกเหมือนกันทุกรุ่นมันก็ทำได้เหมือนกันนั่นแหละไม่เห็นแปลกหรือแตกต่างตรงไหนเลยคราวนี้ครับข้อดีของกล้องรุ่นนี้เองเนี่ยมันก็คือกล้องที่สามารถติดตั้งนอกตัวบ้านนอกตัวอาคารได้นะครับเริ่มตั้งแต่พุกและตัวน็อตส่วนในเรื่องของฐานติดตั้งกับผนังเนี่ยอันนี้ผมชอบมากเลยถึงแม้ว่าราคาขายจะถูกแต่วิธีการติดตั้งมันง่ายจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนิดนึงมันจะเป็นสลักกลมๆครับเออแล้วก็มีสายยื่นออกมาตอนแรกผมก็งงว่าเฮ้ยแล้วมันจะสวมไอ้ตัวฐานขาตั้งยังไงวิธีติดตั้งจริงๆเนี่ยเราจะต้องหมุนตัวกล้องให้มันลงมาแบบนี้ก่อนเวลาเอาไปติดนอกบ้านเนี่ยไม่มีใครติดตั้งแนวนี้นะครับอ่าแนวนี้คือการวางกับโต๊ะมากกว่าแต่ถ้าจะไปติดผนังข้างนอกหันด้านล่างให้มันเป็นตัวกล้องนะครับตัวฐานอยู่ด้านบนเพราะว่าอะไรด้านบนเนี่ยเขาปิดตัวรูต่างๆปิดซีลต่างๆไม่ให้น้ำเข้ามาเลี้ยวเรียบร้อยถ้าเกิดว่าหันตัวกล้องขึ้นอย่างนี้เป็นไงครับน้ำเข้าตามรอยหมุนรอยขอบได้สบายๆเลยเอาสายเนี่ยเอามาอยู่ด้านล่างนี่มันจะมีช่องลอดสายออกมาเห็นไหมโดยที่สังเกตง่ายๆก็คือไอ้ฐานที่เป็นตัว L เนี่ยจะต้องอยู่บนเพดานประมาณนี้นะแล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้ตรงๆครับมันจะมีแง่งทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับพยายามลองลองบีบๆแล้วก็ลองลองดันเข้าไปนะเวลาใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะถอดออกยากมากเห็นไหมนี่ลองใช้แรงดึงอ้าว หลุดออกมาเลยเออโอเคเป็นมีมอีกแล้วกูด้วยแรงปกติอ่ะไม่ใช่กระชากอ่ะมันก็ไม่ได้หลุดมาง่ายๆเพราะว่ามันจะมีไอ้สลักด้านหลังเนี่ยทะลุออกมาแล้วก็เกี่ยวอยู่ด้านในนะครับไอ้ปลายอีกฝั่งหนึ่งของตัวฐานกล้องเนี่ยก็จะมีกาวให้เราสามารถลอกได้และถ้าจะถอดกล้องออกล่ะเอามา maintenance เอามาทำนู่นทำนี่เอามาเช็ดฝุ่นเนี่ยแล้วคราวนี้ถอดยังไงสังเกตว่าไอ้ตัวสลักซ้ายกับขวาเนี่ยให้เราเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งบีบมันนะครับบีบมันแล้วก็ดันออก ออกและเรียบร้อยพลาสติกตรงไอ้สลักยึดล็อกตรงนี้อาจจะกรอบอาจจะพังหรือหักง่ายถ้าเกิดว่าคุณโจรมาดูคลิปนี้ก็คงอาจจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่ารุ่นนี้ถอดกล้องออกอย่างไรเอาเป็นว่าเป็นดาบสองคมสำหรับนักรีวิวนะครับสิ่งถัดมาที่มีในกล่องนั่นก็คืออะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเป็นปลั๊กขาแบนเวลาเสียบเนี่ยจะไม่ได้มีไฟสถานะนะว่าไฟเข้าแล้วไฟติดอยู่หรือทำงานอยู่ไม่ได้มีไฟซึ่งเป็นเรื่องดีอะแดปเตอร์กล้องบางรุ่นแม่งไม่รู้คิดอะไรอยู่นะเสียบไปปุ๊บเราจะมีไฟแดงๆติดขึ้นซึ่งเรื่องนี้โดนมาด้วยตัวเองเลยโจรแม่งเห็นแล้วแม่งเดินมาถอดปลั๊กความยาวสายที่เขาให้มานะครับก็ประมาณแปดสิบเซนติเมตรป่ะเกือบๆจะเป็นสายชาร์จโทรศัพท์อยู่แล้ว
ฮันแน่ขอ pause คลิปหยุดเอาไว้แป๊บหนึ่งที่ดูอยู่เนี่ยกด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันหรือยังเนี่ยถ้ายังไม่กดครั้งหน้าไม่ได้กลับมาเห็นหน้ากันอีกแล้วเนี่ยโอเคกดปุ่มให้แน่ใจแล้วไปดูคลิปกันต่อเลยครับ
ซึ่งความยาวในระดับนี้เนี่ยมันต้องไปโมเพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าจุดติดตั้งกล้องวงจรปิดของคุณอ่ะมันมีปลั๊กรออยู่แล้วเดินสายมารอไว้แล้วเป็นเรื่องดีถ้าอย่างนั้นดีครับแต่วิธีการของผมเนี่ยที่ผมจะทำกับกล้องทุกรุ่นก็คือเอาไปต่อกับปลั๊กเดิมที่มีอยู่ในบ้านไม่ต้องเดินเพิ่มครับแล้วตัดสายอันเนี้ยให้มันยาวขึ้นซึ่งอะแดปเตอร์รุ่นนี้เนี่ยแรงดันไฟห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ครับไอ้สเปคตรงนี้เนี่ยมันเดินสายยาวมากๆไม่ได้ครับเพราะว่าแรงดันไฟมันจะยิ่งอ่อนลงเมื่อสายยาวขึ้นปัญหาตรงนี้ก็เลยเกิดตอนที่ผมเอาไปใช้งานจริงก็คือเวลาเราสั่งหมุนกล้องเนี่ยบางทีหมุนในแอปแต่กล้องดับไปเลยครับเนื่องจากไฟไม่พอไฟเนี่ยมันเอาไปจ่ายที่มอเตอร์หมดแล้วไฟมันก็อ่อนแล้วเดี๋ยวกล้องมันก็ reboot ขึ้นมาใหม่พอเวลาคุณจะสั่งหมุนอีกกล้องก็ดับอีกหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาตอนที่มันหมุนคุณก็จะเจอปัญหาตอนที่เราเนี่ยเปิดไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันจะมี แอล อี ดี อยู่รอบกล้องนะครับแล้วคุณหมุนกล้องอ่ะกล้องมันหมุนได้ก็จริงแต่ไฟจากไอ้ แอล อี ดี เนี่ยมันจะสว่างน้อยลงหรือแทบจะดับไปเลยซึ่งเนี่ยแหละคือปัญหาที่เจอสำหรับใครที่อยากจะใช้วิธีเดียวกับผมก็คือผ่าสายไฟแล้วเพิ่มความยาวยี่ห้ออื่นไม่มีปัญหา มีตัวนี้แหละมีปัญหานะครับอ่านี้เล่าข้อเสียให้ฟัง คู่มือชื่นชมเลยว่า Homemall เนี่ยตีแบรนด์ในไทยแน่ๆนะครับ คู่มือเนี่ยเป็นภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สงสัยตรงไหนเปิดอ่าน สงสัยตรงไหนก็สอบถามผู้ขายได้นะครับ แต่ผู้ขายก็ไม่ตอบแชทผมเลย ขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับเออ หัวพอร์ตของอีกฝั่งหนึ่งนี่เลยครับจะเป็นสายเส้นเดียวก็คือรับไฟเข้าอย่างเดียวครับจะไม่มีสายแลนแยกออกมาอีกหนึ่งเส้นนั่นแปลว่าเนี่ยคือกล้องวงจรปิดชุดที่มินิมอลที่สุดใช้สายน้อยติดตั้งง่ายที่สุดราคาถูกที่สุดเห็นไหมตัวกล้องเนี่ยจะมีเสาสัญญาณสองข้างครับเวลาติดตั้งมันก็ห้อยลงแบบนี้นะคุณก็สามารถจะหันเสาชี้ด้านบนแบบนี้ก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับคุณจะหันไปทางไหนชี้ด้านหน้าหรือไปด้านหลังแล้วก็บริเวณตรงหน้ากล้องเองเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ใช่ไหมซึ่งมันดูแตกต่างจากกล้องวงจรปิดทั่วๆไปที่อาจจะทำเป็นงานแบบกลมๆเฉยๆแล้วก็ด้านหน้าเองเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี สีขาวแล้วก็จะมีเป็น ไอ อาร์ sensor เนี่ยฝังเอาไว้ด้วยตัวกล้องเองเนี่ยจะมีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงในตัวใช้สำหรับการสนทนาณขณะที่เราอยู่อีกที่ได้ว่าอ่ะมีใครเดินผ่านสมมติว่าเป็นญาติเราเราก็พูดผ่านลำโพงไปเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวช่วยรดน้ำให้หน่อยไม่ต้องโทรหาเขามันจะมีเป็นช่องที่เราสามารถเปิดได้เพื่อใส่ไอตัว Micro เอส ดี card ครับเป็นช่องเล็กๆนะแล้วก็มีปุ่ม reset อยู่ด้านข้างตรงนี้เวลาเราใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องปิดซิลิโคนอันนี้ให้แบบว่าแน่นหนามากที่สุดเพื่อกันน้ำเข้านั่นเองบริเวณตรงนี้แหละน้ำจะเข้าบ่อยที่สุดเพราะฉะนั้นระวังเอาไว้ด้วยตัวนี้ยังใช้แอปเดิมอยู่ครับชื่อว่า iCam สามหกห้า ถามว่าคุณนิวซื้อไปใช้จริงหรือเปล่าแหมรีวิวเสร็จแล้วโยนทิ้งหรือเปล่ายังอยู่ครับทุกวันนี้ก็ยังติดไว้อยู่แล้วรู้สึกว่ามันก็เสถียรดีไอ้กล้องตัวที่สองที่ออฟไลน์อยู่เนี่ยไม่ต้องแปลกใจครับมันก็คือกล้องตัวนี้เนี่ยแหละอันนี้คือตัวที่ใช้จริงนะตอนนี้เลยนะครับกำลังออนไลน์อยู่เลยนะแล้วก็กล้องตัวนี้เนี่ยคือตัวที่ผมบอกว่าเวลาเราสั่งหมุนครับเนี่ยหมุนแบบเนี้ยไม่ว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวากล้องมันจะไม่ทำงานครับ มันจะไม่หมุนตามแล้วมันก็จะออฟไลน์ไปเกิดจากปัญหาการตัดต่อสายไฟของผมนั่นแหละอ่ะหน้าแรกสุดเนี่ยจะเห็นเป็นคำสั่งที่เขียนว่า เอ ไอ ก่อนเลยเอาไอ้เรื่องนี้ก่อนเลย เอ ไอ เนี่ยมันจะมีอันนึงครับที่ขึ้นอยู่ตรงกลางที่เขียนว่า body detecting ซึ่งมันคือฟีเจอร์ที่ถ้าใครเดินผ่านก็จะมีการแจ้งเตือนมีการบันทึกเป็นวิดีโอแยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดอยู่ว่าเสียเป็นเงินกี่บาทจ่ายผ่านช่องทางอะไรบ้างซึ่งไอ้ระบบ เอ ไอ ฟีเจอร์ของแอป iCam สามหกห้า อะไรสักอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยในคลิปที่แล้วนะครับที่เป็นกล้องวงจรปิดหลอดไฟเนี่ยผมเจอปัญหาว่าจ่ายตังไปปุ๊บฟีเจอร์แม่งใช้งานไม่ได้ผมก็เลยไม่อยากลองอีกแล้วเพราะว่าลองไปก็ไม่รู้ว่าจะโดนหลอกกินตังอีกหรือเปล่าซึ่งปัญหานี้ทางไอ home mall อะไรเนี่ยก็เหมือนว่าไม่รู้จะแก้ไขปัญหาหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามันใช้ไม่ได้เงินที่ผมจ่ายไปครั้งที่แล้วก็ต้องติดต่อคืนมาแต่ก็ไม่คืนครับแดกฟรีเราไปดูอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นรูปท้องฟ้าอันนี้ก็คือ Cloud ครับ Cloud Storage ตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณซื้อใช้ตอนแรกๆเขาจะฟรีให้คุณเลยหนึ่งเดือนตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการใช้ฟรีอยู่นะครับยังไม่หมดอายุถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไร การจัดเก็บข้อมูลผ่านคลาวด์เนี่ยมันจะแยกออกจากการใส่ micro เอส ดี card ไอ้วิธีการใส่ micro เอส ดี card เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไร ความจุเยอะๆ ซื้อครั้งเดียวจบเลย เช่น ซื้อ micro เอส ดี card หกสิบสี่ จิกในราคา สามสี่ร้อย จบเลยใส่เข้าไป แต่ไอสิ่งที่ผมบอกว่าเจอกับตัวคือโจรแม่งฉลาด หนึ่ง มันถอดปลั๊ก สอง มันถอด micro เอส ดี card ออก ไฟล์ก็ไปอยู่กับมัน หลักฐานก็ไปอยู่กับมัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อจัดเก็บผ่านคลาวด์ปุ๊บ ไฟล์เนี่ยมันจะไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการ และไม่โดนขโมยไปไหน เราก็สามารถไปเปิดดูย้อนหลังได้ การบันทึกย้อนหลัง เจ็ด วันละลบ การบันทึกย้อนหลัง สามสิบ วันละลบ จ่ายเป็นเงินหน่วยเป็นดอลลาร์นะ แต่ว่าจ่ายผ่านบริการในไทยได้ไม่ว่าจะเป็น True Money พร้อมเพย์หรือว่า คิว อาร์ Payment ทำได้หมดเลยนะครับ ผมมีบทเรียนอันใหญ่หลวงแล้วว่าเราถูกขโมยหลักฐานไป ก็เลยซื้อคลาวด์ไว้ดีกว่าจะ ห้าสิบ บาท ร้อย บาท สามร้อย บาทต่อ หก เดือน จ่ายเถอะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว โจรทุกวันนี้บ้านมันมีอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็ดูไอ้คลิปเหล่านี้แหละ จะได้รู้ว่าเจอกล้องแบบนี้ต้องทำยังไงกับมัน ซึ่งถ้าใช้วิธีเดิมๆก็คือขโมยกล้องไปเลยเนี่ย แล้วลูกค้าซื้อคลาวด์ไว้ วิธีนั้นช่วยมึงไม่ได้แล้วนะครับ ไอ้โจรเวร ข้อดีของการซื้อ Cloud Storage อีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่เลยครับ เวลาเราดูย้อนหลังนะ มาที่รูปก้อนเมฆครับเราจะเห็นว่ามันจะมีระบบตัวอย่างภาพอยู่ด้านข้างเห็นไหมอ่า เราเลื่อนดูครับ เลื่อนไปตรงนั้นตรงนี้ก็จะมีตัวอย่างให้เห็นก่อนว่าเอ้ยตอนนี้มีคนเดินผ่านนะ แต่จะเป็นตัวอย่างภาพนิ่งนะครับ เราเห็นอะไรผิดปกติเราก็คลิกเข้าไปดูได้ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบว่าหากคุณไม่จ่ายค่า Cloud Storage นะ ที่เป็นรูปวงล้อฟิล์มแบบนี้เนี่ย คุณลองเลื่อนดูสิครับ มันไม่มีภาพตัวอย่างครับ เนี่ยตรงขวามือนี่โล่งไปหมดเลยเห็นไหม แต่จะกลายเป็นว่าเห็นเป็นสีส้มๆแทนตรงไหนมีสีส้มคือตรงนั้นมีความผิดปกติไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือมีภาพเคลื่อนไหวเกิดขึ้น ตรงไหนที่เป็นสีฟ้าคือการบันทึกภาพเปล่าๆที่ไม่ได้มีอะไรขยับ การที่เราจ่ายเงินให้เขาเนี่ยโดยการที่เราแลกมากับฟีเจอร์เพิ่มเติมเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไทย คุณควรรวยครับ เพราะรวยทำได้ทุกอย่าง มาต่อกันครับ ฟีเจอร์ถัดไปมีอะไรบ้างเข้าไปที่การตั้งค่าครับ จะมีฟันเฟืองอยู่ด้านบน หน้าการตั้งค่านี้นะครับ อยากจะพาทุกท่านเลื่อนลงไปที่ด้านล่างหน่อยนะครับ ไปที่คำว่าการติดตามอัจฉริยะ เมื่อเข้ามาที่คำสั่งนี้เนี่ยก็จะมีแอนิเมชันคอยบอกไว้นะครับ ว่ากล้องเนี่ยมันจะหมุนตามเวลาคนเดินไปเดินมา แต่กล้องจะหมุนตามในแนวราบเท่านั้นถ้ามีคนเดินแล้วขึ้นไปชั้นสองผ่านบันไดหรือว่าเดินไปโน่นไปนี่ผ่านแนวดิ่งเนี่ยกล้องไม่ทำงานในแนวตั้งนะครับ ซึ่งวิธีการการเปิดฟีเจอร์นี้ผมมองว่าเยี่ยมมาก เพราะว่าคุณซื้อกล้องมาในราคาไม่แพง แล้วมีฟีเจอร์การหมุนตามด้วย ผมก็เลยไปทดลองความเสถียรในการหมุนตามว่ามันตามได้จริงไหมมีคนขับไปขับมาในหมู่บ้าน เฮ้ยมันตามได้จริงเว้ย แต่มันก็ยังมีจุดเล็กๆน้อยๆให้น่าบ่น บางทีมันหมุนตามไปครับ แล้วมันไม่หมุนกลับก็เจอมาแล้ว เกิดจากอะไร มันหมุนไปปุ๊บ มันเจอใบไม้กำลังพลิ้วไหว มันเจอสายไฟแกว่งไปแกว่งมา มันก็หมุนค้างไว้อยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่ามันหมุนไปปุ๊บ แล้วตรงนั้นไม่มีอะไรขยับแล้ว แล้วเดี๋ยวมันหมุนกลับมาที่เดิมครับ อันนี้ถือว่าฉลาดมาก หมุนไปมึงก็ต้องหมุนกลับด้วย ให้มาในตำแหน่ง center แล้วมันกลับมาจริง ความเสถียรในที่นี้ผมให้ไปสัก เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ที่เหลือมันยังมีอัตราการ error อยู่ ไม่ว่าจะเป็นแสงกลางวันกลางคืนมันหมุนตามหมดเลย อันนี้เห็นด้วย แต่จะไม่เห็นด้วยถ้าเกิดว่าคุณเอากล้องตัวนี้ไปติดตั้งในบริเวณที่มีคนผ่านไปผ่านมาทั้งวัน มันจะทำให้มอเตอร์ที่หมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยมันเสื่อมเร็ว ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้กล้องเสียไว ก็ตั้งในตำแหน่งที่มันอยู่เฉยๆอ่ะ แล้วให้บันทึกแบบคนผ่านไปผ่านมาเฉยๆ ไม่ต้องหมุนตาม อันนั้นแหละดีที่สุด เพราะว่าปัจจุบันผมก็ไม่ได้เปิดฟีเจอร์นี้แล้วนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูต่อกันที่เมนูนี้เลยครับ แสงสว่างและการมองเห็นตอนกลางคืน จะมี สองคำสั่งให้คุณเลือก เอาคำสั่งแรกก่อนเลยโหมดแสง โหมดแสงในที่นี้คือการสั่งให้มันเปิดไฟ แอล อี ดี จะเปิดจะปิดตลอดเวลาได้แล้วแต่ตามใจ แต่ถ้าคุณเปิดอัตโนมัติเนี่ย เมื่อไหร่ที่แสงมันค่อนข้างมืด อ่ะ มันก็จะเปิดไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปติดตั้งอยู่ในบริเวณที่ต้องมีคนเดินผ่านไปไปมามาอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยไม่แนะนำ เพราะว่าเดี๋ยวเขาตกใจ แล้วก็จะเป็นข้อสังเกตของโจรด้วย โจรมันก็จะแวะ เฮ้ย บ้านนี้ติดกล้อง รู้ทันทีเลย จากเดิมไม่รู้ เพราะว่ามันไม่ทันสังเกต ถ้าเกิดจะให้แนะนำปิดตลอดเวลาไปก็จบ แต่ถ้าถามว่าปิดตลอดภาพมันจะมืดเปล่า มันจะมองเห็นหรือ อ่ะ มาที่อีกคำสั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ โหมดการมองเห็นตอนกลางคืน จะมีลูกอธิบายไว้อยู่แล้วว่า ฝั่งหนึ่งเป็นภาพสี ฝั่งหนึ่งเป็นภาพขาวดำ ก็คือมันจะเปิดเป็น ไอ อาร์ sensor ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้มันโดดเด่นเตะสายตาโจรหรือคนไม่หวังดี ก็เลือกให้มันเป็นอยู่ในโหมดการมองเห็นตอนกลางคืนอยู่เสมอ เมื่อคุณติ๊กมาปุ๊บ ภาพตัวอย่างจะเป็นขาวดำทันที เห็นไหม คราวนี้เมื่อไหร่ที่แสงน้อย แสงสีในภาพจะหายไป กลายเป็นขาวดำล้วน แต่แลกมากับว่ากล้องอ่ะมันดูไม่ออกเลยว่ามันกำลังทำงานอะไรอยู่ มันไม่เตะตาดีอ่ะผมชอบ อันนี้ผมชอบ ผมก็เลยใช้ฟีเจอร์นี้ตลอดเวลา นั่นหมายถึงว่าภาพตอนกลางคืนของผมก็จะขาวดำไปเลยทุกคืน ซึ่งเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมๆของกล้องยี่ห้อนี้กัน ถึงแม้ว่าคุณจะใช้รุ่นนี้หรือรุ่นต่างกัน ขอให้เป็นยี่ห้อเดียวกันและอยู่ในแอปเดียวกันเนี่ย กดรูปบวกขวาบนขึ้นมาครับ แล้วไปที่คำว่าหน้าจอแบ่งส่วน พลิกแนวนอนให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ จะกลายเป็นว่าเราสามารถเห็นหลายๆกล้องพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันคล้ายๆกับดู Camfrog ร้อยจอ แม่เกิดทันกันหรือเปล่าวะเนี่ย ฟีเจอร์นี้มีให้ในแอป iCam สามหกห้า กล้องของคุณก็จะแบบว่าอ่ะรายงานมาเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยบันทึกอยู่ไหมกล้องแต่ละตัวออฟไลน์ไหมเนี่ยก็จะบอกหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมว่าราคาเท่านี้ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ จากการที่ได้ไปสำรวจราคาในท้องตลาดมา ราคาใกล้ๆกันเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดร้อย กว่า แปดร้อย เก้าร้อย พันหนึ่ง พันสองร้อย เนี่ย ส่วนใหญ่จ่ายเรทนั้นเนี่ยจะได้กล้องตัวเดียว แตกต่างกันที่เรื่องความคมชัดกันน้ำมากน้อย แล้วก็แอปโน่นแอปนี่ที่แตกต่างกัน แต่อันนี้เนี่ย เก้ ก้าร้อยเก้าสิบ หารสองได้กล้องสองตัวไปเลย ติดหน้าบ้านอันนึง ติดหลังบ้านอันนึง แล้วจ่ายเท่ากับเลือกยี่ห้ออื่น ได้สองกล้องและฟีเจอร์ครบถ้วน อันไหนที่ผมบ่นว่าฟีเจอร์นั้นใช้ไม่ได้ ฟีเจอร์นั้นไม่ดี หรือว่ามันทำไม่ได้จริง ข้ามแม่งไป เพราะว่าไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไง เพราะทางผู้จัดจำหน่าย ผมเคยเข้าไปคุยกับเขาแล้ว เขาก็ดูเมินเฉย เหมือนว่าช่างแม่งอ่ะ คุณก็อย่าไปเสียตังค่า เอ ไอ ฟีเจอร์ให้เขาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่แฟร์เลย ใช้ไม่ได้ ทำไมไม่แก้ปัญหา แต่ว่ามันก็มีข้อเปรียบเทียบเรื่องหนึ่งครับ ระหว่างกล้องราคาถูกกับกล้องที่แพงขึ้นมาอีกนิดนึง เนื่องจากว่าตำแหน่งการติดกล้องที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ย มันตำแหน่งเดียวกันกับกล้องเดิมที่ผมเคยใช้ ซึ่งราคาแพงกว่านิดนึงที่บอกไว้ แต่ว่ามันพังไปแล้ว ก็เลยซื้อไอ้ของ Homemall เนี่ยมาเปลี่ยน กล้องถูกภาพมันจะถูกซูมเข้าไปนิดนึง แต่กล้องที่ราคาแพงแบบแพงขึ้นไปในแต่ละ step แบบไม่ว่าจะเป็นพันต้นต้น สอง สาม สี่ ห้าพันเนี่ยยิ่งแพงภาพยิ่งกว้างครับ ซึ่งยิ่งกว้างเท่าไหร่ยิ่งมีประโยชน์ครับ เพราะว่าติดกล้องมุมเดียวเห็นทั้งหมด และมันเป็นเรื่องเดิมเรื่องซ้ำๆที่ Home Mall เคยทำก็คือ ไอ้กล้องวงจรปิดหลอดไฟอ่ะก็เป็นปัญหาเดียวกันคือภาพแคบมาก ถ้าเทียบกับกล้องตัวอื่นๆที่ติดตั้งในตำแหน่งเดียวกัน ภาพกว้างกว่าเยอะเลย ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็พูดแบบนี้แหละ และคลิปนี้ก็พูดเหมือนเดิม เอาเป็นว่าพูดไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่มีคำถามใดๆสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามา แต่ขออย่างหนึ่งอย่ามาพิมพ์ว่าราคาเท่านี้ก็ได้เท่านี้แหละครับ ก็คิดอย่างนี้ไง ฟีเจอร์แม่งก็เลยแบบว่าวนอยู่กับที่แบบกระจอกกระจอกแบบเก่าๆเรื่องเดิมๆเห็นไหมตอนนี้ราคาถูกแต่ฟีเจอร์มีมาเยอะมาเล่าให้ฟังก็พูดเรื่องอื่นบ้างนะครับ ไปพูดเรื่องที่แบบว่าบางกล้องมันซูมแบบซูมด้วยเลนส์ได้อะไรเงี้ยเออก็แนะนำเข้ามาจะได้เอามาเล่าต่อว่าโอ้โหมันมีอะไรที่คุ้มมากกว่านี้หรือใหม่มากกว่านี้อีกเหรอ ขอเป็นคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ละกัน ซื้อบ้านเป็นล้านกล้องตัวหลักร้อยไม่กล้าจ่ายเรื่องของคุณละกัน ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนเนื้อหารีวิวตามใจนิวโดย หากว่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้ แล้วอยากจะสนับสนุนทีมงานของเราให้มีกำลังใจในการสู้ต่อ ไม่ยากครับ ไม่ต้องจ่ายเงินให้ผมสักบาทเดียว แต่ใช้วิธีที่ง่ายกว่านั้น หากว่าคุณอยากจะซื้ออะไรก็ตามแต่ครับ ในแอป Shopee หรือว่าใน Lazada เนี่ย วิธีง่ายๆก็คือฝากกดลิงก์ Affiliate ใต้คลิปวิดีโอของเรานิดนึง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการผลิตชิ้นงานอันต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนรายการของเราครับ